มาออกแล้ว โปรดทราบไม่เด็กตกมาโปรดทราบไม่เด็กตกมา ขณะนี้ นายแน่มากเป็นตัวนำ ที่ไปสี่นายแน่มากเป็นตัวนำธนาคารที่สอง อากาเนะที่สาม ที่ไปสามนายแน่มากยังคงเป็นตัวนำ ธนาคารที่สอง เทพณรงค์ชัยที่สาม ขณะนี้ นายแน่มากยังคงเป็นตัวนำธนาคารที่สองเทพณรงค์ชัยที่สาม ขณะนี้ที่ไปเก้านายแน่มากยังคงเป็นตัวนำ ธนาคารที่สอง เทพณรงค์ชัยที่สาม ขณะนี้นายแน่มากเป็นตัวนำ เทพณรงค์ชัยที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่5นายแน่มากหมายเลข1ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 10.84 วินาทีเทพณรงค์ชัยหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 11.10 วินาที